สวัสดีค่ะดีไซน์ คลิปนี้ดีไซน์จะมาทำอะไรเอ่ย
ค่ะ แกะกล่องสุ่ม
กล่องสุ่มคิมมอนเวอร์ชันอะไรนะ
สี่
เวอร์ชัน C โอเค มาแกะกันนี่นะคะทุกคน เวอร์ชันนี้มันจะเป็นผลไม้ใช่ไหมนี่กล่องเป็นแบบนี้นะคะ มันจะเป็นผลไม้ มีทั้งหมดกี่แบบ 10
มีเก้า
ใช่ไหม ฮะ9รวม secret เนาะขอดูใกล้ๆนี่นี่นี่ตัวแรกเป็นอะไรลูกมังคุด
ใช่
มังคุดแล้วก็อะไรอ่ะ
แอปเปิ้ลมะพร้าว
แอปเปิ้ลมะพร้าว
ส้มอะโวคาโด พีช สับปะรด แตงโม secret
secret มันจะเป็นแก้วมังกรใช่ปะ
ใช่
โอเค มาลุ้นกันว่าดีไซน์จะได้ตัวไหนทุกคน หนูอยากได้ตัวไหนนะ
อยากได้
หลายตัวยกเว้นดีกว่า
อยากได้ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ อยากได้สามตัวนี้ มะพร้าว พีช secret
อ๋อ โอเค ขอให้ได้ลุ้นลุ้นลุ้น
ตกใจ อุ้ย
เฮ้ยอย่าดูการ์ดนะ อย่าดูการ์ด
ได้ดูการ์ด
อย่าดูนะอย่าดู
ไก่น้องคุณ
อุ้ยมันเห็นการ์ดแล้วแต่ยังไม่เห็น
เห็นแล้วเหรอ
ยังไม่นะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
<laughs>
secret กับบาละ
เอ้ยอย่าดูการ์ด
อย่าดูการ์ด อย่าดูการ์ด
เดี๋ยวแม่เห็น
เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน แม่ไม่ดู
วิ
เฮ้ย
ขนนุ่มอ่ะ
แต่ที่แน่ๆเวอร์ชันผลไม้มันจะมีกลิ่นใช่ไหม ผลนุ่มมะพร้าว
กลิ่นสตรอเบอรี่ปะว่าอะไรสักอย่าง
ไม่มันมีหลายกลิ่นแล้วแต่ว่าเราจะได้ตัวอะไร
พ่อดูการ์ดอีกแล้ว
พ่อจะบอกหนูทำไม
เออไม่ใช่
อุ้ยเอา
แฮมแทแดม
ฉีกไม่หมด
แดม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 
<laughs> พี่กังฟูว่าได้ตัวไหน
เฮ้ย
สีอะไร
สีอะไรสีอะไร
อุ้ย
สีอะไร
ยะสีคิด
สีอะไร
อะโวคาโด
นี่ไงอะโวคาโด
เฮ้ย น่ารัก
น่ารักว่ะ
น่ารักนะ น่ารัก
อุ้ยหอม
ขออุ้ย ขอดูการ์ด
ทำไมหน้าดุ
นี่ทุกคน ได้อะโวคาโด
ได้อะโวคาโดนะทุกคน
น่ารักมาก
ถึงจะไม่ใช่ตัวที่ดีไซน์อยากได้แต่แม่ว่ามันก็น่ารักนะ ขอดูหน่อยได้ไหมคะ
มันจะมีสายห้อยด้วยอ้าวสายห้อยอยู่ไหนอ๋ออยู่ในนี้
เหรอ เหรอ นี่เป็นแบบนี้
นี่นะคะทุกคน
แล้วเปิดเพลง
ตาสีเขียว
มีสาย
นี่
แล้วกูแล้วเปิดเพลงกล่อมประสาทให้
นี่ <laughs> มีตุดสีชมพูอยู่ด้านหลัง น่ารัก หอม แต่ไม่ใช่กลิ่นอะโวคาโดนะ หอมกลิ่นคล้ายๆสตรอเบอรี่
เปิดกล่อมประสาท
ถึงว่าพี่กังฟูบอกกลิ่นสตรอเบอรี่
มันไม่กลิ่นมันไม่กลิ่น
ใช่ใช่กลิ่นเหมือนคล้ายๆสตรอเบอรี่ กลิ่นเหมือนลูกอมน้ำหวานสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ย
อ
อ่ะ
เอามา
ืม
ใส่สายเขามีสายใส่
ตาดุ
แล้วมันเป็นกระเป๋าตังค์ด้วยใช่ไหม
นี่ทุกคน ตูดน้องเด้งๆอย่างนี้เลยเป็นกระเป๋าตังค์
<laughs>
Secret คือแก้วมังกรอ่ะ
นี่
ใช่ มาเดี๋ยวเราจะมาใส่อันนี้กัน เขาจะมีสายมาให้
น่ารักอยู่อะโวคาโดก็น่ารัก
ขออนุญาตนะครับ
น่ารัก
แล้วมันก็จะเอาไปห้อยกระเป๋าได้ใช่ไหมใส่สายแล้วอะ
ดมชื่นใจ อุอีอาอีอูอี
ใส่ได้ไหม
เฮ้ย
อาอี
ใส่ไม่ได้
ได้แล้วน่าร
ได้แล้ว
อย่าเพิ่งได้แล้วเอาน้ำไปกินซะ
ักห้อยแขนก็ได้ห้อยกระเป๋าก็ได้ โอเคนี่นะคะทุกคนวันนี้ดีไซน์ก็มาแกะคิมมอนนะคะทุกคน
นี่
เสร็จแล้ว
เวอร์ชันผลไม้นะได้เป็นอะโวคาโดน่ารักมา
คน นี่เลยน่ารักมากอะโวคาโดบ๊ายบาย
ก สมใจเขาละบ๊ายบาย